การศึกษาเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ ประเทศชาติที่มีระบบการศึกษาที่มีคุณภาพ ย่อมส่งผลทำให้การพัฒนาคนพัฒนาชาติสำเร็จลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คนต้นคิดเพื่อสังคมไทยเป็นองค์กรผู้ให้จิตใสใจสะอาด
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับขณะนี้ผมกำลังเดินทางไปโรงเรียนวัดสารพีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสระบุรีเขต1ครับ เหตุผลสำคัญที่ผมเดินทางมาโรงเรียนแห่งนี้ก็คือ ผมจะเดินทางมาพบ คนต้นคิดเพื่อสังคมไทยคนหนึ่ง ซึ่งมีตำแหน่งที่ไม่ใหญ่โตอะไรมากมาย แต่มีความคิดที่ยิ่งใหญ่ที่ช่วยพัฒนาประเทศชาติ โดยการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน บนพื้นที่ของโรงเรียนที่สิ้นลมหายใจไปแล้ว เขาเป็นใคร เขาทำอะไรอยู่ และเขาคิดที่จะตอบแทนคุณของแผ่นดินอย่างไร เรามาค้นหาคำตอบด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านท่านอยู่หมู่บ้านอะไรนะนี่
หมู่บ้านสารพีค่ะ หมู่ที่5บ้านสารพีค่ะ โรงเรียนตอนนี้ทั่วประเทศถูกยุบตัวลง เพราะว่าเด็กมีจำนวนน้อยลง ทีนี้มองไปตรงไหนก็มองว่าโรงเรียนผุพังไปโดยที่ไม่เกิดประโยชน์ แล้วหนูอยู่ข้างโรงเรียนมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เกิด ก็มามองเห็นว่าโรงเรียนมันร้าง ทีนี้ก็เลยมีแนวคิดว่าเฮ้ยเราจะปล่อยให้สิ่งที่เราเติบโตมาเนี่ย มองเห็นมาโดยตลอดจะผุพังไปโดยที่ไม่สร้างประโยชน์ให้กับสังคม ก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะทำตรงนี้ให้เป็นศูนย์รวม เป็นศูนย์กลางให้ชาวบ้านได้ร่วมกัน แล้วนำมาใช้กลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์อีกครั้งโดยที่เป็นศูนย์รวมใจของชุมชนค่ะ
ท่านผู้ช่วยครับ ปัจจัยที่สำคัญที่ส่งผลทำให้ผู้ใหญ่บ้านประสบความสำเร็จในการทำงานคืออะไรครับ ผู้ช่วย
อันดับแรกเลยอยู่ที่จิตใจของเขา เขามีจิตอาสาพอไหม เขาอยากจะพัฒนาหมู่บ้านเขาไหม ซึ่งอันนี้เราบังคับเขาไม่ได้
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ หลังจากแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มเติม ผมได้ทราบว่า นอกจากท่านมีจิตสาธารณะอยากพัฒนาหมู่บ้านแล้ว ท่านยังมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ คือ ท่านยังมีความสามารถในการเปลี่ยนศัตรูให้มาเป็นมิตรของตัวเองครับ
คือฝั่งตรงข้ามก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นศัตรูกันแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แต่ส่วนหนูไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ ไปเชิญฝ่ายตรงข้ามมาเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของเรา
มา เป็นพี่หอมเนอะ
ใช่ให้เขาเห็นความโปร่งใสว่าเข้ามาดูเลยคุณเข้ามาเป็นคณะกรรมการมาตรวจสอบสรุปเห็นการทำงาน
ดึงเขาเข้ามา
แล้วทีนี้
เคยด่าเคย ไม่รักเราไม่ชอบเราใช่
ที่เป็นข้อขัดแย้งเราก็ ยอมรับได้ไปดิ
ยอมรับแล้วค่ะแล้วก็ร่วมงานกันที
นะเห็นไหม
พลิกผัน
นั้นก็เลยได้ประชาธิปไตยต้นแบบของจังหวัด
พลิกผัน
ก็คือเอาพลิกจากว่าที่ศัตรูกันมาเป็นมิตรก็เลยขับเคลื่อนไปได้ง่าย
รวมเป็นมิตร
โครงการที่โดดเด่นและน่าสนใจอีกโครงการหนึ่งก็คือ การใช้สถานที่ในโรงเรียน เป็นฐานการผลิตสินค้าของดีจังหวัดสระบุรี
เนี่ยที่เราไปกันเนี่ยได้หลาย หลาย คอนแทคด้านผู้สูงอายุด้าน สมุนไพรด้านกีฬาอาจารย์เขาก็จะเข้ามาร่วมถ้าเราเปิด
โดยสรุปเลยนะครับท่าน โรงเรียนแห่งนี้เคยเป็นโรงเรียนที่ถูกยุบมาแล้ว และปล่อยให้รกร้างว่างเปล่าอยู่ในสภาพเช่นนี้ ซึ่งเกิดความสูญเปล่าทางการศึกษาเป็นจำนวนมากในการยุบโรงเรียนแต่ละครั้ง
ของอำไพ นั่นอยู่ไม่ไกล
ผู้ใหญ่บ้านเจี๊ยบ ได้จัดกิจกรรมต่อลมหายใจให้โรงเรียนแห่งนี้ สามารถทำให้โรงเรียนที่ถูกยุบและรกร้างว่างเปล่า กลายมาเป็นศูนย์รวมน้ำใจของชุมชน สามารถสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน ส่งผลทำให้ผู้ใหญ่เจี๊ยบ ได้รับรางวัลในระดับต่างๆ หลายรายการ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละ ที่ทำแต่สิ่งเดิมๆและก็คาดหวังว่า ผลที่เกิดขึ้น มันจะแตกต่างไปจากเดิม ดังนั้นในการแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กในประเทศไทยต่อไปนี้เราคงจะไม่ใช่คนบ้า ที่มุ่งมั่นที่จะทำแบบเดิมๆอีกต่อไป เราต้องใช้แนวคิด New Product New Process โดยที่เราจะต้องพลิกโฉมการจัดการเรียนการสอนแนวใหม่ ปรับเปลี่ยน mindset ครูให้ทันสมัย พร้อมที่จะใช้สื่อเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป อันจะส่งผลทำให้ นโยบาย Anywhere Anytime เกิดขึ้นในโรงเรียนขนาดเล็ก อันจะเป็นการประหยัดงบประมาณในการขนผู้เรียนไปรวมกัน นอกจากนั้นนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เราจะต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นเจ้าของการจัดการเรียนรู้ของตนเอง ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในสถานการณ์จริง ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะชีวิตหรือ Life Skill อันจะนำไปสู่ Learn to Earn ในที่สุด และในขณะเดียวกันนะครับท่าน เราจะพัฒนาโรงเรียนให้เป็นศูนย์รวมน้ำใจของชุมชน ตามหลักแนวคิดของ ผู้ใหญ่เจี๊ยบอีกด้วย
ค่ะก็เชิญชวนผู้นำทุกท่านนะคะช่วยกันนะคะ ร่วมไม้ร่วมมือกันทำให้ชุมชนหรือสังคมของเรานะคะกลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนโดยที่พึ่งพาตนเองได้นะ47 ปีค่ะ
47 ปี อ๋อ นึกว่า 37 ขอขอบคุณภาพยนตร์ที่สร้างขึ้น เพื่อชี้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย